ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดเหตุคนเร่ร่อนคลุ้มคลั่งใช้ก้อนหินทุบรถชาวบ้านเสียหายหลายคัน เกิดเหตุขึ้นภายในชุมชนดงวัดตำบลหมักแข้ง สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น โดยเจ้าของรถได้เผยว่าได้ยินเสียงดังกลางดึก พอตื่นเช้าขึ้นมาพบกระจกรถแตกละเอียดทั้งสองคัน เบื้องต้นคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มคนเร่ร่อนที่วนเวียนอยู่ในพื้นที่ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบตัวผู้ก่อเหตุอยู่ภายในวัดใกล้จุดเกิดเหตุ ทราบชื่อว่านายโกเมศอายุ 40 ปีชาวจังหวัดขอนแก่น โดยสารภาพว่าทำจริงเนื่องจากเกิดความเครียด สับสนจากปัญหาส่วนตัว จึงนำก้อนหินไปทุบรถเพื่อระบายอารมณ์ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประเมินอาการทางจิต เพื่อให้ช่วยเหลือและบำบัดรักษาต่อไป เหตุการณ์นี้จึงเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้ประชาชนระมัดระวังในการจอดรถไว้ริมถนนในเวลากลางคืน
ก้อนหินไปทุบกระจกรถเขาเป็นเพราะอะไร
อืม มันไม่ไหวแล้วครับ
หึ
หยุดสักทีผมจะบอกแบบนี้
อยากบอกอยู่สักที
ใช่ครับ
รู้ไหมว่ามันผิด
รู้ครับ และคือบอกว่าที่เลยถ้าแบบมัน ไม่รู้จะบอกเขาไงถ้าเขาไม่หยุด
เราก็เลยเอาก้อนหินไปทุบ
มันเปรี้ยงเข้าไปเลยครับ
เฟี้ยงเข้าไปเลย
ครับ เปี้ยงไปท้ายรถเนี่ยน้อยจอดหน้าบ้าน
อืม
เขาก็วนอยู่แถวนั้นก็เห็นรู้
ไอ้ตรงที่จอดรถนี่คือน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่แถวนั้นด้วยไหม
อยู่ครับ แล้วเขาจะทำมา ทำมันทำมาทำให้เห็นอยู่บางครั้ง
อืมอยู่แถวรถนั้นใช่ไหม
ฉันมองดูคุณอยู่นะฉันเห็นคุณอยู่เยอะมากคุณทำงานคุณทำแบบนี้
อืม
ฉันชอบฉันชอบผมก็รู้อยู่แต่ไม่น่าจะทำผมแบบนี้
ก็คือจุดที่หนุ่มปาก้อนหินน่ะคือน้องผู้หญิงจะอยู่ตรงนั้นด้วย
ไม่ครับน้องน้องเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เอารถคุณนี่แหละบางทีคุณจะได้หยุดทำผมสักที
อ๋อ เออเออเอออยากขอโทษกับเจ้าของรถไหม
นะครับ
อยากบอกอะไรกับเจ้าของรถบ้าง
นะครับบางที
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำหรอกครับบางทีแต่มันไม่ไหวแล้วบางทีน้องเขามาอยู่ทางผมสักที
อืมอืมอืม